สองอย่างที่มือใหม่ คนใช้ Draw Things โดยเฉพาะโมเดล MagMix มักจะทำพลาด อย่างแรก ถ้าจะทำภาพนะ เดี๋ยวมาลองดูรูปนี้ก่อน ถ้าจะเจนรูปใหม่ ต้องเช็ค รูปตรงนี้มันตรงกรอบดีหรือเปล่า หรือถ้าแบบเอาชัวร์ๆให้กดสร้างหน้าใหม่ไปเลย แล้วค่อยกดเจนรูป อย่างที่สอง อย่าลืมดูค่า strength ตรงนี้ ก่อนจะสร้างรูปใหม่แนะนำให้ตั้งเป็น100ถ้าไม่ตั้งเป็น100แล้วยังมีรูปเดิมค้างไว้อยู่ เดี๋ยวเอารูปนี้ให้ดู สมมุตินะ ตั้งเป็น 10% แล้วก็กดเจนรูป มันก็จะได้รูปแทบไม่ต่างจากเดิม เพราะว่าการลดค่าตรงนี้ strength มันจะเป็น image to image มันจะได้ภาพที่ไม่ได้ต่างจากเดิม ถ้าจะให้ เป็นภาพใหม่ต้องปรับตรงนี้เป็น 100% แล้วก็แนะนำให้เปลี่ยนซีด แต่ที่พลาดบ่อยที่สุดก็คือไปขยับเมาส์หรือว่าขยับรูปตรงกลาง พอเจนรูป ภาพมันจะถูกเจนซ้อนข้างหลัง แนะนำให้คลิกที่รูปก่อน สมมติถ้าไปเผลอเลื่อนแบบนี้นะ คลิกที่รูป มันก็จะกลับเข้าที่ แล้วก็เปลี่ยนซีดแล้วก็กดเจนรูปได้เลย ก็จะได้รูปใหม่ อีกวิธีก็คือสร้างหน้าใหม่ แล้วค่อยเจนรูป จะได้รูปใหม่แบบชัวร์ๆ ก็มี2ข้อหลักๆนี้เท่านั้นที่มือใหม่ทำพลาดบ่อย อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของการตั้งค่าของโมเดล MagMix แต่ละเวอร์ชัน มันไม่เหมือนกัน เวลาใช้โมเดลตัวอื่นแล้วก็สลับมาใช้ MagMix ต้องมาเช็คการตั้งค่าอีกครั้งหนึ่ง รูปที่ ถ้าจะให้มีคุณภาพดีก็ควรเป็นภาพขนาดใหญ่ อย่างที่ผมใช้ประจำเป็น 896 x 1152 สำหรับภาพแนวตั้ง แล้วก็ Upscaler ปิดไว้ตลอดเลย ถ้าเปิดไว้ตอนพร้อมกับตอนเจนภาพ มันจะทำงานช้ากว่าปกติ ใช้ทีหลังจากเจนรูปดีกว่า ตัว Upscaler Step ส่วนใหญ่จะใช้ไม่เกิน 10 Text Guidance ตั้งเป็น 1 ตลอดเลย ถ้าเป็น 2 หรือว่าเป็นค่าอื่นๆ โอกาสที่ภาพจะเพี้ยนมีสูง แล้วก็ Sampler ให้ใช้ตัว SDE Color จะให้ภาพที่คมแล้วก็มีความสมจริงมากกว่า นอกนั้นไม่น่ามีอะไรต้องมาเช็คอีกอย่างหนึ่งก็คือ Clip Skip 1 หรือ 2 ไม่เกินนี้ ปกติผมจะตั้งไว้เป็น 1 มีแค่นี้สำหรับ recheck คนที่รู้สึกว่าทำรูปแล้วทำไมรูปได้เหมือนเดิม หรือว่ารูปมีความเพี้ยน